เฉลยปรนัยต้นทุนข้อที่ 39 นะครับ ข้อที่ 39 เป็นเรื่องของการจัดทำงบประมาณการผลิต งบประมาณการผลิตก็คือเราต้องซื้อวัตถุดิบมา แล้วแปลงวัตถุดิบนั้นให้กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูป ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาก็บอกมาเลยว่าในแต่ละเดือนกุมภาพันธ์มีนาเมษาเนี่ยมีปริมาณการผลิตสินค้าสำเร็จรูปเท่าไหร่ และเขาก็บอกด้วยว่ากิจการมีนโยบาย ให้สินค้าคงเหลือเนี่ยคำว่าสินค้าคงเหลือเนี่ยมันรวมตั้งแต่ วัตถุดิบแล้วก็สินค้าสำเร็จรูปด้วยนะฮะสินค้าคงเหลือเนี่ยเขาก็บอกว่ามีนโยบายให้เหลือ 5% ของยอดที่จะผลิตในเดือนถัดไป ก็ต้องไปดูด้วยว่าเดือนถัดไปเนี่ยจะผลิตเท่าไหร่ แล้วให้คูณ 5% แล้วก็กลายมาเป็นวัตถุดิบคงเหลือของเดือนปัจจุบัน คือต้องไปดูเดือนถัดไปก่อน ว่าจะใช้เท่าไหร่แล้วเป็น 5% ก็กลายเป็นวัตถุดิบคงเหลือนะครับ และสินค้าหน่วยหนึ่ง ต้องใช้วัตถุดิบ 3 กิโลกรัมนะฮะ คือโจทย์เนี่ยให้มาเป็นตัวหน่วยของสินค้าสำเร็จรูป เราจะต้องรู้ว่าจำนวนหน่วยของสินค้าสำเร็จรูปเนี่ย1หน่วย สินค้าสำเร็จรูปเนี่ยนะฮะ เท่ากับ3เท่ากับวัตถุดิบ 3 กิโลกรัม ต้องอย่างนี้ก่อนเราต้องแปลงให้เป็นก่อนนะฮะแปลงตัวสินค้าสำเร็จรูปให้เป็นวัตถุดิบข้อนี้ถามอะไร ข้อนี้ถามว่าให้คำนวณหาวัตถุดิบที่ต้องซื้อในเดือนมกราคมคำถามนะฮะ ถามว่า วัตถุดิบ ที่ต้องซื้อ ในเดือน มกราคม เท่ากับ กี่หน่วยนะฮะกี่หน่วย ก็คือ เท่ากับ กี่ กิโลกรัมนั่นเอง ถามหน่วยวัตถุดิบ ถ้าพูดถึงจำนวนหน่วยวัตถุดิบเนี่ยคำถามก็ถามหน่วยวัตถุดิบที่ต้องซื้อ ผมก็ต้องนึกเลยว่ากระบวนการ ของการซื้อวัตถุดิบเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างของการซื้อวัตถุดิบ การที่เราจะซื้อตัดสินใจว่าจะซื้อวัตถุดิบเท่านั้นเท่านี้มันเกิดจากกระบวนการอะไร มันก็ต้องเกิดจากเรามีวัตถุดิบเดิมเท่าไหร่ครับ วัตถุดิบเดิม ก็คือวัตถุดิบตอนต้นงวดที่เรามีอยู่เรามีเท่าไหร่ แล้วเราก็ควรจะต้องไปบวกกับที่ซื้อเพิ่ม ซื้อวัตถุดิบเพิ่ม มันก็จะกลายเป็นอะไรครับมันก็จะกลายเป็น วัตถุดิบ ที่มี ทั้งสิ้น แล้วจะทำยังไงต่อตามกระบวนการของเราที่เรารู้กันอยู่ก็คือก็หักด้วยวัตถุดิบปลายงวด หักกันแล้วกลายเป็นยังไงฮะ ตัวที่หายไปจากทั้งหมดที่มี แล้วมันเหลืออยู่ปลายงวดเท่านี้ตัวที่หายไปก็คือวัตถุดิบ ที่ใช้ไป ใช้ไปไหนใช้ไปในการผลิตนั่นเอง ใช้ไปในการผลิต ดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกมาว่าเขาจะผลิต สินค้าในเดือนมกราคม เขาประมาณการผลิตสินค้าสำเร็จรูปกี่หน่วยครับเขาประมาณการผลิตสินค้าสำเร็จรูปเนี่ย ประมาณนะฮะ 10,000 หน่วยสินค้าสำเร็จรูป 10,000 หน่วยต้องใช้วัตถุดิบกี่กรัมครับ เราก็เอา 10,000 หน่วยนั้น คูณ 3 ครับเขาบอกว่า 1 หน่วยเท่ากับ 3 กิโลกรัม ดังนั้นเมื่อคุณจะผลิตสินค้าสำเร็จรูป 10,000 หน่วย ก็ต้องใช้วัตถุดิบเท่ากับ 30,000 กิโลกรัม 30,000 กิโลกรัมอยู่ตรงไหนก็อยู่บรรทัดนี้ฮะ ต้องใช้ในการผลิต 30,000 กิโลกรัมคือถ้านึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงหน้าตาพวกนี้ฮะต้นงวดบวกซื้อหักปลายเนี่ยเสมอเลยเป็นสมการเลยนะฮะ พอเรารู้แล้วว่าไอ้ 30,000 จะต้องใช้ไปดังนั้นแทนค่าไปเลยฮะ 30,000 ตรงนี้ก็คือหน่วย เนี่ยนะฮะหน่วย ก็คือ กิโลกรัม เมื่อรู้แล้วว่าจะต้องใช้ไป 30,000 กิโลกรัม แล้วไงต่อฮะคำถามมันก็ถามตัวนี้ ถามว่าซื้อวัตถุดิบ ก็ต้องดันตัวเลขอีกแล้วในกรณีที่เราจะต้องดันตัวเลขเนี่ยถ้าไม่รู้จะดันยังไงก็นึกถึงเลยเขาถามชื่ออะไรนึกถึงเลยว่าไอ้ชื่อนั้นมันอยู่ในงบอะไรนะฮะ มันก็มีอยู่ไม่กี่งบนะฮะมีอยู่แค่นี้ฮะ คราวนี้ไอ้วัตถุดิบต้นกับวัตถุดิบปลายเราต้องหาได้เพราะเขาต้องให้ข้อมูลมาให้มันเพียงพอสำหรับตอบนะฮะ ถ้าเราไปดูในโจทย์เขาบอกว่า สินค้าคงเหลือแต่ละเดือนให้เหลือ 5% ของยอดที่จะผลิตในเดือนถัดไป ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่เดือนอะไรฮะ เรากำลังยืนอยู่ข้อมูลตรงนี้ก็คือเดือน มกราคม ถ้าเกิดผมอยากจะรู้ว่าสินค้าคงเหลือปลายวัตถุดิบนี่ก็ถือเป็นสินค้าคงเหลือตัวหนึ่งนะฮะเราจะต้องเก็บเอาไว้ สินค้าคงเหลือปลายงวดของเดือนมกราคม จะมีเท่าไหร่ ผมก็จะต้องไปดูที่อะไรฮะ ผมก็จะต้องไปดูที่เดือนกุมภาพันธ์ ว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีปริมาณ ที่จะผลิตเท่าไหร่ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีปริมาณที่จะต้อง ผลิตสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยเท่ากับ เนี่ยนะเขาจะต้องผลิตเนี่ยเท่ากับ 20,000 หน่วยสินค้าสำเร็จรูป แต่ว่าตรงนี้เราต้องทำเป็นกิโลกรัมนะฮะ ดังนั้นไอ้ 20,000 เนี่ยแปลงให้เป็นกิโลกรัมด้วยก็เอา 20,000 คูณ 3 ได้เท่ากับ 60,000 กิโลกรัม แล้วบอกว่าให้เหลือ 5% ก็คือการเอา 60,000 คูณ 5% ครับ เอา 60,000 คูณ 5% ได้กับ 3,000 กิโลกรัม ที่จะต้องเป็นสินค้าไอตัววัตถุดิบปลายงวดของเดือนมกราคม มันใส่เลยครับ 3,000 อะไร ลบ 3,000 ได้เท่ากับ 33,000 มันก็ต้องเป็น 33,000 เขาถามตัวนี้นะฮะแต่เราไม่รู้เราก็ต้องไปดู วัตถุดิบต้นงวดของมกราคมสมมุติว่าเป็นปี 58 แล้วกัน โจทย์บอกมาไหมฮะว่าปีไหน ไม่ได้บอกผมสมมุติเป็นปี 58 เลย วัตถุดิบตอนต้นงวดของเดือนมกราคม 58 มันจะต้องเป็น มาจากปลายงวดของธันวาคมปี 57 เนี่ยนะฮะมันจะต้องกลายเป็นวัตถุดิบ ปลาย งวดของเดือนธันวาคมปี 57 เนี่ย คราวนี้คำถามคือวัตถุดิบปลายงวดของเดือนธันวาคมปี 57 หามาได้ยังไง มันก็ย้อนกลับไปอีกแล้วฮะว่า นโยบายของเขาคือให้เหลือ 5% จากยอดที่จะต้อง ปริมาณการใช้วัตถุดิบในเดือนถัดไป ดังนั้นผมยืนอยู่ธันวา ผมก็ไปดูเลยว่าไอเดือนมกราปีหน้าเนี่ยประมาณการว่ามันจะใช้เท่าไหร่ ประมาณการว่าจะใช้ไป 30,000 กิโลกรัม ก็คูณ 5% ครับ ก็เอา 30,000 คูณ 5% ได้แล้วกับ 1,500 1,500 ตัวนี้ก็คืออะไรครับ วัตถุดิบปลายงวดของเดือน ธันวาคมปี 57 ไอ้ตัวนี้นะฮะ คือ 1,500 กิโลกรัม แล้วไอ้ตัวนี้มันก็จะกลายเป็นต้นงวดของมกราคมปี 58 1,500 1,500 บวกกับอะไรได้กับ 33,000 ผมก็ 1,500 ลบ 33,000 ได้กับ 31,500 ตัวนี้คือคำตอบนะครับ 31,500 เขาถามว่าวัตถุดิบที่ต้องซื้อในเดือนมกราคมเท่าไหร่ก็ตอบเลยฮะ 31,500 บาท ดังนั้นข้อ 39 ตอบข้อขอไข่ครับ